และแล้ววันนี้ก็มาถึงค่ะน้องมดอยากมีน้ำพุเล็กๆนะคะ กลางบ้านสวน
นี่เลย
ค่ะทีมจัดสวนนะคะ ของพี่ชมพู่พฤกษามาติดตั้งให้แล้วค่ะ
มาศิล
ก่อนอื่นนะคะ แวะไปจิกดอกไม้ที่โฮมสเตย์กันมาหน่อยวันนี้ชีวิตน้องมดนะคะ
ทุก
ก็คืออยู่กับต้นไม้ดอกไม้นะคะสุขเลยค่ะยิ่งช่วงนี้นะคะ
ความ
แข่งกันออกดอกมากไม่ว่าจะเป็นดอกอะไรต่างๆ นานานะคะไปดูคลิปเก่าๆบ้านสวนน้องมดตอนแรกๆนะคะ
กลับ
ก็คือโล่งเลยนี่ก็คือต้นไม้นะคะผุดออกมาเยอะมากๆค่ะ
ตอน
แล้วก็ร่มรื่นสดชื่นสุดๆไปเลยค่ะน้ำพุที่บ้านสวนนะคะ
ค่ะ
ก็จะเป็นอันเล็กๆค่ะเหมาะสมกับบ้านเลยใครอยากได้น้ำพุใหญ่ๆนะคะ
แต่ถ้า
ก็มีค่ะติดต่อไปทางพฤกษาศิลป์ได้เลยแต่ลายสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะลายนี้น้องมดก็ชอบการติดตั้งก็ง่ายมากค่ะ
มีนะคะ ซึ่ง
ใช้เวลาแป๊บเดียว ต่อไปนี้ก็จะได้ยินเสียงน้ำพุนะคะ กลางบ้านสวนนะคะ ก็จะได้ความสดชื่นเข้าไปอีกค่ะ ติดตั้งเสร็จแล้วเดี๋ยวมาลอง test กันเลยนะคะ เติมน้ำเลยค่ะ พอได้ยินเสียงน้ำพุเท่านั้นแหละนะคะ ทุกคนสดชื่นมากๆมันฮิวใจได้จริง ๆนะคะ ไม่มีวันไหนที่น้องมดไม่ลุยแดดลุยฝนเลยนะคะ คุณหลังก็เช่นกันค่ะคุณหลังตลอดเลยนะคะ
จะบอก
ว่าก่อนออกจากบ้านนะคะ ให้ทากันแดดด้วยแดดที่เราสองคนใช้อยู่เป็นประจำนะคะ
และกัน
ก็คือกันแดดราชีตัวนี้เลยค่ะ เป็นเนื้อมูสแป้งเกลี่ยง่ายบางเบานะคะน้ำกันเหงื่อนะคะ
กัน
แล้วก็ทาซ้ำระหว่างวันไม่เป็นคราบค่ะ แล้วก็กันแดดได้ดีมากๆ ทากันแดดเสร็จนะคะ ก็ออกไปลุยงานกันได้เลยค่ะ รู้สึกว่าชอบมุมนี้ขึ้นมาเป็นพิเศษเลยนะคะ ในแต่ละวันของน้องมดก็คือหาทำไม่หยุดเลยค่ะ
ใน
อยู่กับต้นไม้ดอกไม้ต่างๆไม่มีให้ตัดให้ถอนเลยนะคะ
ยา
ก็เลยมาพรวนดินกันสักหน่อยผักก็คืองามงามและเจ้าสองแสบจูดี้กับจูเนียร์เนี่ยนะคะ ก็อารมณ์ดีค่ะวิ่งเล่นสวนตั้งแต่เช้ายันมืดเลยนะคะ
ใน
happy กันสุดๆ